สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดครับ ก็คลิปนี้ผมจะมา แนะนำพี่ๆนะครับว่า ให้เข้ากลุ่มไปติดตามพี่ AMPYRE เขานะครับผม ตอนนี้เขาเพิ่งเปิด กลุ่มใน Whats app นะครับ ก็ ต้องโหลดแอปมาก่อนนะครับ น่าจะคุ้นเคยกันมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่า ก็ฮิตอยู่นะครับเมื่อก่อนนะครับ ต่อจาก MSN นะครับผม อันนี้ก็เข้ากลุ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้ภาษา ที่เขาจะมีแปลให้เราก็มีดัตช์กับ ภาษาอังกฤษนะครับ ก็พี่ๆคนไหนอยากเข้าไป รู้แผนเทรดหรือว่า เรียนรู้หน้าเทรดจากเขานะครับ ก็เข้าไปได้นะครับผมเป็น community ที่แบบไม่เสียเงินนะครับ ฟรีนะครับผม เขาก็จะมาบอก เหมือนว่าตีโซนไว้ให้ว่าจังหวะนี้ ให้รอ 30 นาทีจบแท่งแล้วค่อยหาจุดเข้านะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ประสบการณ์เทรดมา 9 ปีนะครับผม ถือว่า ของจริงนะครับ ก็สามารถกด เนี่ยกดตรงเนี้ย แล้วก็เขาก็จะเด้งไปหน้า Whats app นะครับ ก็ เข้ากลุ่มแล้วก็ พี่เขาก็จะมาอัปเดตแผน ให้นะครับผม ตอนนี้ผมก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วแหละ ก็พยายามเรียนรู้จากพี่เขานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นใน Discord คอร์สของอาจารย์นะครับ พี่เขาไม่ค่อยได้เข้ามาอัพแหละ ก็มีเข้ามาบ้างนะครับผม ตอนนี้ในกลุ่มของอาจารย์ ช่วงนี้พี่มินิก้าเขาก็ยุ่งๆนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเทรดนะครับ ก็ มีแต่หน้าใหม่นะครับ ช่วงนี้ผมก็เลยไปตามพี่เขานะครับ ใน WhatsApp นะครับ แล้วก็ IG ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากไปติดตามจังหวะเทรดของเขานะครับ ผมมองว่าค่อนข้างง่ายแหละ เพราะว่าเขาเน้นรอ time frame 30 นาทีจบแท่งนะครับ ก็จะทำให้เรา ไม่ได้ bias มากนะครับ เพราะว่า เหมือนเรา ค่อนข้าง รอจังหวะที่ชัวร์ ก็คือไม่ได้มีความคิดที่ยุ่งเหยิงนะครับ <laughs> ไม่ได้สับสนนะครับ ก็รอแค่แท่งเทียน 30 นาทีจบแท่งแล้วค่อยหาจุดเข้านะครับ ผมมองว่าค่อนข้างง่ายแหละ ก็ลองไปติดตามพี่เขาดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับผม ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ <laughs> แต่ว่าพี่เขา จังหวะเทรดเขาน่าสนใจดีนะครับ เป็นจังหวะแบบ buy on dip นะครับผม ก็รอ 30 นาทีเบรกออกจากกรอบนะครับผมปึ๊บปึ๊บ แล้วก็รอย่อลงมาเพื่อหาจุดเข้าหรือ เข้าตั้งแต่แท่ง 30 นาทีจบแท่งเพื่อราคาวิ่งไปต่อ ส่วน stop loss ของพี่เขาก็จะเป็นจังหวะที่ค่อนข้าง safe นะครับ ก็คือเขาจะลด position นะครับ แล้วก็ ให้วาง stop loss ให้เหลือ 1 หรือ 2% เท่านั้นนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการ overtrade และจังหวะถือของเขาส่วนใหญ่จะ ถ้าเราอยากดูเป็น RR ก็ RR ของเขาจะอยู่ที่ ต่ำสุดจะเป็น1ต่อ1นะครับ ส่วนมากสุดก็ อาจจะเป็น1ต่อ5หรือว่า1ต่อ10ก็ได้ครับ บางครั้งนะครับผม แต่ส่วนใหญ่จะ เท่าที่ผมเห็นก็จะอาจจะเป็น1ต่อ2 1ต่อ3นะครับ ส่วนใหญ่นะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างแม่นเลยนะครับ จังหวะเทรดเขา ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ลองไปตามดูกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ